การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านหนองแวงสวนกล้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ภายใต้การบริหารงานของนายทรงศิลป์ มาศสร้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงสวนกล้วย โรงเรียนบ้านหนองแวงสวนกล้วย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน แปดสิบสอง คน ครูและบุคลากรในโรงเรียนมีจำนวน ห้า คน ผู้บริหารสถานศึกษาให้ความสำคัญต่อรูปแบบการบริหารและการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้รูปแบบการบริหารโรงเรียนแบบ Growth Model ตามวงจรควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง G Good Goal มีเป้าหมายดี สอง R Research การวิจัย สาม O Organization การจัดการองค์กรกำหนดโครงสร้างสถานศึกษา สี่ W Wisdom and World ฉลาดและก้าวทันโลกมุ่งพัฒนาผู้เรียน ห้า T Team and Technology การทำงานเป็นทีมสร้างทีมงานคุณภาพ หก H Happy มีความสุขสร้างองค์กรแห่งความสุข ปรัชญาของโรงเรียน สิกขาวิรุฬหิสัมปัตตา การศึกษาคือความเจริญงอกงาม Education is Growth โรงเรียนมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ สรุปผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ของผู้เรียน ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ National Test เอ็น ที คะแนนเฉลี่ยร้อยละย้อนหลัง สาม ปี คะแนนในด้านคณิตศาสตร์ มีการเพิ่มขึ้นพัฒนาในทุกปีการศึกษา คะแนนในด้านภาษาไทย มีการเพิ่มขึ้นพัฒนาในทุกปีการศึกษา
Everybody, my name is เน่นนกสุวรรณ I study ประถม five สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า book แปล แปลว่าสมุด ช่วยอ่านตามด้วยนะคะ notebook แปลว่า สมุด ช่วยสะกดตามด้วยนะคะ N
N
O
O
T
P
E
E
B
B
double O
double O
K
K
notebook
Notebook
แปลว่าสมุด
แปลว่าสมุด
ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองแวงสวนกล้วยยึดมั่นในปรัชญาของโรงเรียนในการจัดการศึกษา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีการพัฒนาการอ่านการเขียน มีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ แม้โรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ก็มีแนวทางการบริหารจัดการ และมีผู้บริหาร คณะครู บุคลากรที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะสร้างและพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ก้าวหน้าต่อไป